อ่าสวัสดีครับน้องของเล่นกันมาอีกแล้วคราวนี้ผมจะมาทดสอบว่ามันเป็นจริงหรือไม่ทฤษฎีที่ว่าถ้าชนะห้าครั้งแล้วจะเปลี่ยนร่างอ่าเรามาดูอันนี้อันนี้เป็น battle นะครับ ขอเปลี่ยนตัวเป็น ปิโยมอน ปิโยมอนนี่ยังไม่เคยเล่นเลย อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของเขานะ ก็คือเรียกว่าหนึ่ง แต่อันนี้ผมใช้ด่านซ้ำนะ ถ้าสมมติด่านซ้ำใช้ได้ ก็แสดงว่าทำได้ทุกตัว แต่ถ้าด่านซ้ำใช้ไม่ได้ แสดงว่าเราก็ต้องไปตะลุยด่านใหม่ๆ แล้วก็เอาตัวใหม่ไปเคลียร์นะฮะ พอเข้าใจผมใช่ไหม <laughs> กลัวอธิบายใครไม่รู้เรื่องฮะโอเค อันนี้คือตาที่หนึ่งนะครับ ปิโยมอนปะทะคุวากามอนนะครับ เป็นแบบกดรัวๆนะ นี่คือตาที่หนึ่งนะ ฝากจำด้วยฮะเรียบร้อยฮะ ปูดตาที่หนึ่ง Magical Fire เรียบร้อยชนะแล้วหนึ่งตา ก็จะเหลืออีกสี่ตา เพราะว่ามันต้องห้าครั้งนะ สู้ห้าครั้ง สู้ชนะห้าครั้งนะครับ ถึงจะได้ Digivolution นะ ลองใหม่อีกที ถ้าใช้ซ้ำได้ก็โอเค อันนี้ตาที่สอง <laughs> โอเค ตาที่สอง กำลังจะเกิดขึ้น โอเค ปีโอมอนยังไม่มีร่างนะ ไป เรียบร้อย อย่าเพลิน อย่าเพลิน เดี๋ยวหลับ เฮ้ย ทาเครุมาช่วยเราเหรอ นี่ แอร์ช็อต ตูม แอร์ช็อตโต เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วตาที่สองเหลืออีกสามนะครับ เรียบร้อย ตาที่สามกำลังมา เรียบร้อยอีกแล้ว ไปสองดอก อืม โอ้รุ่นพี่โจมาช่วยนะฮะ ขบวนการปลาห้าสี ไม่รู้เรียกปลามาได้ไง เพราะว่าอยู่บนบกก็เรียกปลาได้ <laughs> สามนะครับ ต่อไปเหลือตาที่สี่ เหลืออีกสองตา ได้อะไร ได้ผลไม้รากไม้ เมลอน ตาที่สี่ โอเค มันถูกกำหนดไว้แล้ว ไป ตาที่สี่ โอ้ยลืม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  นั่นหมดเลย หลับตาเพลิน เสียเวลาเลย โอเค เรียบร้อย นี่คือตาที่สี่นะครับ ที่จบไปแล้ว เราจะเหลือตาที่ห้าอีกหนึ่งตานะ ที่จะได้รู้กันว่ามันสามารถ Evolution ได้หรือไม่ เมื่อชนะห้าครั้งนะครับ ได้โน้ตบุ๊กแล้วได้โน้ตบุ๊กมาสามเครื่องแล้วเอาไปขายแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็ผมจะมาบอกความไม่ลับให้นะครับ นี่ คุณได้ยินเสียงเพลงนี้ใช่ไหม ถ้าคุณกด A ค้างเสียงเพลงนี้จะหายไป อ่ะ กด A ค้างเสียงเพลงหายไป กด A ค้างอีกที เสียงเพลงกลับมา กด C ค้างจะมีเสียงปิโยมอน อ่า กด C อีก อ่า กด C อีก กด C อีกทีดิ มีประมาณสามประโยคนะครับ กด A ค้าง ปิดเสียง เปิดเสียงเพลง กด C ค้างก็คือฟังเสียงตัวละครไป นี่คือตาที่ห้านะครับทุกคน ถ้าเราชนะ แล้วขึ้นว่า Digivolution แสดงว่าทุกคนสามารถใช้ด่านเก่าๆเก็บร่าง Evolution ได้นะครับ ไปกันเถอะตื่นตื่นตื่นโอเค ตาสุดท้าย ตาที่ห้า เป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่ ปิโยมอน เจ้าจะได้กลายเป็นเบิร์ดรามอนหรือไม่อืม ตูมอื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 ม โอ้ จะขึ้นไหมว่า Digivolution นะฮะ ดูสิ จะขึ้นไหม ถ้าขึ้นก็แปลว่าประสบผลสำเร็จนะฮะ สู้ห้าครั้ง สู้ชนะห้าครั้งได้ Evolution นี่ไง นี่ไง แสดงว่าทุกคนเอาไปทำกันได้นะครับ แล้วก็ใช้กับด่านเก่าก็ได้ด้วยนะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะ นี่นี่ตั้งกันตั้งกัน Evolution เดี๋ยวนะ ถอยกลับไปยังไง อันนะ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  อ๋อ ดิจิมอน นี่เอาเป็นหน้าปกก่อน partner ก็ได้ นี่หน้าปกหน้าปก เดี๋ยวสิอ่า แชร์เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ